เจ็บบักดุยไหมล่ะบักดุย โอ้ย โอ้ย
พี่อายหนูควร พี่หม่ำหนูควรค่ะ
วางได้ค่ะพี่หม่ำ
อ่า อายหนูควรถามเรื่องรีวิวกระเป๋าอะค่ะ2 ล้านนะ
โอ้หยอกหยอก
เป็นมุกเป็นมุก
หยอกหยอกครับหยอกหยอกปกติก็เป็นแบบนั้นแหละ บางทีก็น่าโมโหบางทีเราทำงานมาเนี่ยบางทีเป็นเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะ
อ๋อ
ก็เปิดกระเป๋าให้แอร์เขาก็นั่งยิ้มกับกระเป๋าอ่ะนั่งยิ้มแล้วเปิดอะไรนั่งเขาก็ยืนยิ้ม เออเดี๋ยวเขาก็ไล่คิดว่าทีนี้ที่ไหนที่ตรงไหนที่ไหนร้านอะไรร้านอะไรบางทีเขาก็เอาใบรับประกันใบใบ cer ใบอะไร
ใบ certificate
มาอ่านมาแล้วเขาก็ยิ้มเขาก็เป็นคนบ้า
ฮะ
เป็นเรื่องจริง
อ่าแล้วท้า2 ล้านจริงไหมคะถ้าไม่ใช่ของจริง
ครับมาเลยเพราะผมเป็นคนรูดบัตรเอง
มาเลย อ๋อ
ผมเป็นคนบัตรเครดิตผมเอง
อ๋อ
ครับ
ก็คือเปย์มาก
ครับ
โอ้ทั้งหมดมันเท่าไหร่
แล้วช่วงนี้ก็ไปทำหน้าทำตาใหม่เลยสวยเลยเนี่ยเด็กเลย
อ๋อ
งามเลยตอนนี้ แม่เหมือนได้เมียเหมือนได้เข้าใหม่
อ๋อหมายถึงที่เชียงรายเหรอคะ
ๆว้ายตายแล้ว
แซวเล่น
โธ่นางเอกเรื่องเลยเอกก็
เออ อาถาม
พี่หม่ำเคยนับไหมคะพี่ว่ากี่ใบ
ผมจำไม่ได้มันเยอะ ใบสีเหลืองๆกับสีแดงๆน่าจะเป็นแพงที่สุด
กี่ล้าน
ราคาไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
โอ้ยเรารักเขาเราก็ซื้อให้เขาหมดแหละ
อ๋อ
ทั้งชีวิตนั่นแหละเราเกิดมาเพื่อเขาอยู่แล้ว เราเลือกเขามาแล้วหน้าที่ของเราคือรักแล้วก็เอ็นดูเขาแล้วก็รักเขาให้มากที่สุดแค่นั้นแหละครับ
ครั้งหนึ่งรูดให้กี่ล้านคะพี่
อะไรนะครับ
ครั้งหนึ่งรูดให้กี่ล้านคะ
มันเป็นบางที่ครับ
อ๋อ
บางที่ถ้า ฟุกๆอะไรสักนี่แบบฟุกๆจากการทำงานมาก็เก็บไว้ให้เขานั่นแหละ บางทีเขาเอาไปเปลี่ยนบ้างไปทำอะไรบ้างบางทีเขาเบื่อกระเป๋าใบนี้ เขาขายก็หลายตังค์นะเอาไปเขาไปขาย
มีสำหรับตัวเองบ้างไหมคะพี่หม่ำ
ผมไม่ชอบมีกระเป๋าผมไม่ชอบมีโทรศัพท์ ผมไม่ชอบอะไรสักอย่างที่มันทำให้เกะกะเนี่ย ตังค์ก็พกมาเท่าที่ใช้
ค่ะ
อ๋อ
นี่วันนี้ก็ให้มา300เนี่ยให้มาผมใช้มา300เนี่ย
จริงบ่อาย
กระเป๋าอย่างกระเป๋าสตางค์เราเป็นแบรนด์เนมไหมคะหรือว่าไงไหมคะ
แมน ผม ใช้ไม่เป็นไม่มีกระเป๋าไม่มีกระเป๋า ก็ใส่ในกระเป๋านี่แหละตังค์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันนานๆทีจะได้ที
แต่เป็นถ้าแบบให้ภรรยานี่คือเท่าไหร่ไม่อั้น
ก็ขอให้เขารักกันแหละแค่นั้นแหละอย่าบ่นแค่นั้นแหละ
เอาเจอ
งุงงิงงุงงิง เวลาบ่นก็บ่นบ่นเรื่องเดิมๆไงบางทีเข้าบ้านก็ต้องหูหนวกตาบอดไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเลย ให้มันบ่นไป
สายเปย์บ่อายสายเปย์บ่
เปเลยล่ะเปเลยล่ะ สายเปเลย
เท่าไหร่ไม่อั้นเนาะ
ขอให้เขารักเขาหลงเขาไหลแค่นั้นแหละ
อายหนูถาม
ขอให้เขาเห็นใจ
เรื่องไอโนงเนาะ
ค่ะพี่โหน่งพอดีพี่โหน่งมีข่าวออกมาค่ะว่าแบบว่า
ฮะ ว่า
เล่นใน รายการแล้วมีการแบบว่าอาจจะถึงเนื้อถึงตัวนักแสดงหญิงอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็เลยวิจารณ์ว่าอาจจะดูไม่เหมาะสม
คุณโหน่งเขาเป็นนั่นนะเขาเป็นคน ก็เมียผมก็เล่นนะ
ค่ะ
ปกติของมันมันก็กอดมันก็หอมตามภาษามันนั่นแหละคือแล้วแต่คนจะคิดอ่ะ ก็ ไอ้ส้มก็หนักเล่นกับส้มก็เล่นมันก็เล่นแบบตามภาษามันแหละที่จริงผมว่า ถ้าถามว่ามันใช่ไหมก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้บางทีก็อาจจะแฟนคลับเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบผมก็ว่าแต่นิสัยมันไม่ได้มีอะไรครับ
จริงๆก่อนเล่นต้องมีการแบบขออนุญาตหรือว่าขอโทษขอโพยกันก่อนไหมคะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ที่พี่ผมเล่นเต็มที่แบบนี้นะเขาก็ต้องขออนุญาตกันก่อนอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ทราบเพราะที่ผมไม่ใช่ชิงร้อยใช่ไหม อ๋อใช่ใช่เพราะผมอาจจะไม่ทราบครับ อีกอย่างนึงผมเป็นคนไม่ค่อยโซเชียลเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่า ผมไม่ชอบดูไม่ชอบผมไม่มีโทรศัพท์
เออ
มีแต่คนมาเล่าให้ฟังส่วนใหญ่หรือไม่ก็เมียหรือไม่ก็ใครมานี่ก็มาก็ไม่รู้ใครเล่าให้ฟังเรื่องโหน่งเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะผมไม่มีอันนี้ เลยลำบาก
จริงๆที่รู้จักมาแกก็เป็นสไตล์นี้
ก็สไตล์นี้อยู่แล้วเป็นคนแบบนั้นเป็นคนรื่นเริงเป็นคนเฮฮา
จริงๆมันก็คือเป็นเหมือนมุกให้มันตลกใช่ไหมคะพี่
ก็ประมาณนี้แหละครับผมว่าประมาณนี้แหละเพราะบางทีเล่นกับไอ้ส้มก็เล่นแบบนี้แหละ
คือเป็นความหนักอกหนักใจไหมคะในสำหรับนักแสดงเองด้วยความที่อาจถ้าแต่เนื้อต้องตัวหรือถึงเนื้อถึงตัวเยอะไปหน่อยมันก็อาจจะทำให้มีดราม่าได้
มัน ก็มีครับแล้วแต่ต่างคนต่างคิดนะครับต่างมุมมองแต่ผมว่าใจหน่งไม่มีอะไร ผมว่าต่างมุมมองครับใครก็คิดไปอีกแบบคนก็คิดไปอีกแบบนึงแต่ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยก็ได้เราคนไทยด้วยกันนักแสดงด้วยกัน ก็ต่อไปก็อย่าไปเล่น ก็ง่ายครับ
อ่ะค่ะพี่ชิงร้อยตกลงยังไงคะพี่
โอ้ มันปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ
อ๋อไม่ได้แบบ
ไอ้ตากล้องเอาไปลงไปโพสไอ้นี่แล้วตีตายเลย
ไม่ได้ปิดตำนาน
ไม่ ก็เนี่ยก็ จะเปลี่ยนให้เดี๋ยวให้หนุ่มมาเป็นแบบนี้ไหมก็ยังเป็นชิงร้อยเหมือนเดิมหนุ่มมาเป็นนี้ไม่เป็นนี้ไหมมันขาดไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็น ตายางแล้ว
อืม
อ้าวแล้วข่าวออกมันพาดหัวมันตกใจกันไหมคะ
ผมก็ไม่ค่อยอีกแหละผมก็ไม่ค่อยได้ดูอีกแหละเพราะไม่ค่อยดูรู้เรื่อ้งมีแต่คนเล่าให้ฟังเฮ้ยผมก็บอกพวกเพื่อนๆบอกที่เพื่อนตัวมาไม่มีเขาเปลี่ยนรูปแบบ
ไม่ได้รู้โอ อ๋อ
อาจจะเอาคนทางบ้านมาเล่นด้วยเป็นชิงร้อย ว้าวแข่งอะไรว่ากันไปกำลังเปลี่ยนนี่กำลังคุยกันอยู่เพราะแต่มันเหลืออีกไม่กี่เทปมันเหลือมาสัก 6-7 เทปนี่แหละประมาณนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก2 เดือนเราค่อยๆคิดแต่นั้นคิดเบื้องต้นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ทำไม่ได้ยุบเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ
อย่างรูปแบบใหม่พี่หม่ำได้มีส่วนร่วมในการวางแผนอะไรด้วยไหมคะ
มีครับมีครับเพราะตอนนี้ผมก็บอกว่าช่วงแรกเอาแบบนี้ดีกว่า ช่วงสองเอาแบบนี้ดีกว่า เหมือน เอาตอนนี้ผมก็มาดูแลไอ้ตัวยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยผมว่าเดี๋ยวเอานักร้องของเรามาแจมด้วยดีกว่าให้มันกึ่งซิทคอมกึ่งละคร เพลง กึ่งทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เอามารวมกัน แล้วก็ส่วนแข่งก็เป็นแข่งก็ว่ากันไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาใครมายังไงแค่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนอาจจะไม่มีละครหรืออาจจะมีละครเหมือนเดิมหรืออาจจะไม่มีเกม ตอนนี้กำลังคุยตกลงกันอยู่
ช่างภาพไม่โดนใบแดงนะคะ
ช่างภาพยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ก็อยู่ครับก็ ไม่ได้ผิดอะไรผมว่าไม่แต่ว่า น่าจะถามกันก่อน
เอ
เราก็ไม่ได้บอกเขาเนี่ยไม่ได้บอกนะเทปนี้เราก็บอกว่าเทปสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเทปที่ปรับรูปแบบใหม่แค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยฟังผิดกันแค่นั้นเองไม่มีอะไร
อืม
แต่พอมีข่าวนี้กลายเป็นว่าคนก็แบบใจหายเยอะ แบบรักรายการนี้เยอะ
แฟนคลับแฟนคลับ
มันเลิกไม่ได้หรอกครับมันก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นตายางแล้วมันเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
ปั๊ม
ตาประทับ
สามคนนี้ไปแล้วตาประทับไปแล้ว มันเป็นแบบนั้นไปแล้วแค่เปลี่ยน โยกเท่งมาอยู่ช่วงนี้ไหมโยกหม่ำมาอยู่ตรงนี้ไหมโยกโหน่งตรงนี้ไหมแล้วไอ้สุดท้าย ก็มารวมกันอีกทีไหมในเปลี่ยนรูปแบบเฉยๆตอนนี้กำลังคิดกันว่าแต่หัวได้แล้วเหลือแต่กลางกับหางแค่นั้นเอง
เดี๋ยวรอดูเนาะค่ะขอบคุณนะค
โอเคครับ
ขอเรื่องพี่โหน่งป่วยนิดนึงค่ะ
ะ อ๋อหนู
ไม่ได้ป่วยหรอกครับ
เห็นแกผอมลง
มันทำงานหนัก มันทำงานอยู่ที่ร้านมันทำทั้งวันน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเลื่อยนั่นเลื่อยนี่เดี๋ยวน็อตนั่นน็อตนี่เดี๋ยวมันก็ ตากแดดทั้งวันน่ะ เหมือนมันคนชอบทำ มันคนเป็นหัวศิลปะมันก็แต่งร้านมันไปเรื่อย ข้าวปลามันกินไม่ตรงเวลา มันก็ซูบลงไปนิดนึงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับ ส่วนตัวก็ บอกกันตลอดว่ามึงพักผ่อนบ้างนะ มึงหาตังค์ไปทำไมเยอะแยะมึงก็เอาพอดีพอดีก็พอแล้ว บางทีเห็นมันซูบๆบางทีก็ตบมึงเป็นไรเปล่ามึงไปหาหมอเปล่าบอกไอ้ปกติ มึงไม่ค่อยกินข้าวกันนั่นแหละ
แกลงไปกี่โล แกลงไปกี่โลคะ
น่าจะลงเป็น10เป็น10อยู่นะ เป็น10เลยก็ดีแล้วแหละมันอ้วนมากก็ไม่ไหวเพราะมันเคยป่วยมาทีนึงแล้วอ่ะแต่เที่ยวนึงอ่ะ
เนาะ
แต่เขาไม่ได้เครียดหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไร
ไม่ได้เครียดเป็นคนปกติคนรื่นเริง คนเครียดจะไป กอดนักแสดงได้เหรอ
ค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ